ทุกคนถึงแล้ว อันนี้นะคะก็คือโรงแรมที่เราจะมาพักกันในวันนี้ ทุกคนดู ฉันใส่เสื้อฟาร์มอภิชาติมา เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวกันค่ะทุกคนให้มันเข้ากับโรงแรม นี่ชุดนี้ไหม ได้อยู่เข้าไปเลย คือมันไม่มีใครต้อนรับเราเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะรอให้เขาทำธุระเสร็จกันละกัน อะไรอะกันละกัน โสดครับจีบได้ อะไรอะเจอผู้ชายแล้วก็พิมพ์ โสดครับจีบได้ ตอนนี้นะคะเราได้ห้องที่ชื่อว่าไพลินห้องสิบสอง เราก็จะถามเขานะคะว่าชำระเงินเลยไหม แล้วก็จะหาเงินอยู่ แต่ว่าเราว่าน่าจะเอาเป็นโอนมากกว่า นี่ทุกคนทำการโอน เจ๋งไหมล่ะ Brookhaven โอนได้ด้วย ฉันหวังว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องฉันนะ เหมือนฉันได้ยินเสียง เสียงอะไรแปลกๆ มาทุกคนแล้วก็ได้ ได้ห้องนี้มานะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิดไฟนะคะ ซึ่งมันก็ปิดไม่ได้ เราก็ต้องไปบอกให้เขานะคะ กด roommate ให้เรา เราก็บอกว่า room ให้หน่อยนะคะ คือตอนแรกอะเราไม่เห็นว่า มันขึ้นว่าขณะนี้คุณมีสิทธิ์เป็นเพื่อนร่วมห้องแล้วนะคะ เราก็เลยแบบเดินวนอยู่ตรงนั้น ทุกคนคือไม่ไม่คิดว่า เออเออเออเขาจะกดให้แล้ว ตอนนี้นะคะน่าจะเป็นเวลาตีสามแล้วก็จะมาหาอะไรกินนะคะ ใน ในไหนอะ ในนี้แหละทุกคน เออ คือฉันก็ต้องทำเองในเมื่อแบบมันไม่มีพนักงานที่จะเสิร์ฟอาหารให้ฉัน ทุกคนก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะไปขึ้นห้องแล้วก็นอนกันเลย วาร์ปไปตอนขึ้นห้องนะคะ นอนกันค่ะ เราก็จะตั้งปลุกไว้นะคะ ซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยเราเห็นแบบ เขารับสมัครเยอะมากเลยทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้เขายุบบ้านไปกันหมดแล้วหรือเปล่า คือตอนนี้เห็นว่ามันโล่งมากเลยตอนนี้ไปทุกคนนอนกัน ตีห้าแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะตื่นไปหางาน วันนี้นะคะเราก็จะใส่ชุดสีขาวกางเกงสีดำ โอเค เดี๋ยวจะเปิดหน้าต่างไว้ด้วยนะ นี่เช้าแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไม่กินอาหารที่นี่ก็เดี๋ยวจะไปหาข้างนอกกินนะ เอาแล้วไหนละรถเรา อ๋ออยู่นี่ทุกคน อยู่นี่ โอ้ว้าว คือรถเราเล็กมาก มีแค่นี้แหละทุกคน ไม่มีปัญญาซื้อแลมโบแบบเขาหรอก แล้วก็จะซื้อขนมหรือว่าอาหารนะคะ ไปไว้ในห้อง เราว่าน่าจะพักโรงแรมน่าจะนานๆละมั้ง ทุกคนใครเคยพักโรงแรมเหมือนอยู่บ้านนานๆบ้าง เม้นมาหน่อย ได้ของแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปหางานทำนะคะต่อไป ทุกคนตอนนี้เราได้งานแล้วนะคะ ซึ่งก็ราบรื่นนะคะ ทุกคนวันนี้เราได้งานแล้วดีใจมากเย้เดี๋ยวเราจะจัดของของที่เราซื้อมานะคะ จัดของเสร็จแล้ว ทุกคนแบบเหนื่อยมากวันนี้ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็ขอลาตัวไปก่อน ใครที่อยากให้เขาทำคลิปอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ บ๊ายบาย